นิ้วมือนั้นแสนวิเศษมีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่างชูห้านิ้วออกมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างกายเป็นดอกบัวตูมสวัสดีแบบไทยแล้วก็ไป แบบสากลสวัสดีทุกทุกคนแบบสากลแล้วก็แบบไทยสวัสดีครับสวัสดีค่ะวันนี้เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าเราจะทำอะไรกัน
ไม้กวาด
ว้าวไม้กวาดชื่อเต็มๆชื่อว่าไม้กวาดอะไรคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวครูแพรถามหน่อยว่าแล้วมีใครรู้บ้างว่าไม้กวาดทางมะพร้าวมีลักษณะเป็นอย่างไร
เอาไม้ไผ่เอาไม้ไผ่
นั่งตัวตรงยังไม่ให้ตอบ หนึ่งสองสามคิวเชิญค่ะ ไม้กวาดทางมะพร้าวมีลักษณะมันมีรูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นยังไงคะพี่คิว
ยาวๆแล้วก็มี ยาวๆออกมา
ยาวๆแล้วมีอะไรครับ
มีเส้นๆออกมา
มีเส้นๆออกมา
เป็นสีน้ำตาล
เป็นสีน้ำตาลด้วยใครอยากตอบอีกหนึ่งสองสาม
เอ้ย
เรียนเทนค่ะมีเส้นๆมีอะไรอีกคะ
ไม้ไผ่นั่นไงไม่เพน
หนึ่งเป็นยาวๆสองมีเส้นๆสามเป็นสีน้ำตาล
ตา แล้วก็มีไม้ไผ่
แล้วก็มี
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่มันเป็นยังไงอีกเวลาเราไปจับมัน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 เป็น
แข็งแข็ง
อ๋อมันจะแข็งแข็ง
แล้ว
คุณครูอยากทราบว่าใครรู้บ้างว่าอุปกรณ์ที่ใช้ทำไม้กวาดมีอะไรบ้าง
ไม้ไผ่
ยังไม่ให้ตอบนั่งตัวตรงจับมือมือจับหู หนึ่งสองสามพี่หมอกค่ะ
มีไม้ไผ่
มีไม้ไผ่ต่อคนต่อไปมีไม้ไผ่แล้วนะอุปกรณ์ในการทำนะหนึ่งสองสาม
บ้าบ้า
เอาเหนือมีอะไรคะ
มีการมะพร้าว
มีก้านมะพร้าวหรือว่าทางมะพร้าวหนึ่งมีไม้ไผ่สองมีก้านมะพร้าวหรือทางมะพร้าวสามต่อไปข้อสามวางตัวตรงจับเอวไว้ หนึ่งสองสาม
เอ้ย
เทนครับ
ผมเร็ว
มีอะไรนะ
ไม่เลย
มี มีเหล็กเหล็กอยู่ตรงไหนครับเทน
โอ้ มันไม่มีเหล็ก
อ๋อ
นี่
เทนบอกว่ามันมีเหล็กอยู่ตรงที่มัดแต่เทนบอกว่าเป็นเหล็กแต่จริงๆแล้วเขาเรียกว่า
ลวด
ลวดนะลูกนะมันคล้ายๆกับเหล็กเลยเพราะว่ามันเป็นสีอะไร
เท้า
เออเป็นสีเทาๆเหมือนเหล็กเลยใช่ไหมครับหนึ่งไม้ไผ่
เป็นมิทาหมี
สองทางมะพร้าวสามเหล็กต่อไปข้อสี่ต่อไปข้อสี่นั่งตัวตรงอุปกรณ์ในการทำนะหนึ่ง
สีด้วย
สองสาม ลิน
เออโอ้เพราะว่ามัน
มันอุปกรณ์มันอุปกรณ์มัน
เชือกเอาเอานั้นในค้อนอ่ะ
อ๋อพี่วินบอกว่าเอาค้อนเอาค้อนมาทำอะไรคะ
เอาค้อนมาเคาะกับตะปูแต่ว่าแล้วก็ แล้วมันก็ตอกตอกตอกแล้วมันก็ออก
อ๋อ ใครรู้บ้างว่าไม้กวาดทางมะพร้าวมีวิธีการทำยังไงอะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เอาไม้ไผ่
อ่ะเอาไม้ไผ่มาบอมบอกว่าเอาไม้ไผ่มาแล้วทำยังไงต่อคะ
ตอกตะปูโอ้ย
อ่ะเอาตะปูมาชึบใส่ไม้ไผ่ใช่ไหมแล้วก็เอาอะไร
เอาค้อนมาตอก
ตอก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 แล้วทำยังไงอีกพี่บอม
เอาก้านมะพร้าวมามัด
อ๋อคิวบอกว่าแล้วก็เอาก้านมะพร้าวมาใส่อะไรลูก
มาใส่ไม้ไผ่
มาใส่ไม้ไผ่แล้วใช้อะไรมัด
ลวด
โอ้ใช้ลวดมัดมัดเอาทำท่าตามครูแพรเอาไม้ไผ่ถือไม้ไผ่มาถือก้านมาใส่ไม้ไผ่ปุ๊บตอกตะปูปักปักปัก
แล้วก็ตอกสีดำๆด้วย
แล้วก็อะไรเอาลวดหยิบลวดมามัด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 แล้วก็ทำยังไงอีก
แล้วก็เอาสีดำมา มาคั่วมัน
อ๋อแล้วก็เอาสีดำๆเขาเรียกว่ายางมะตอยนี่นะอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างคือยางมะตอยครูแพรมีคำศัพท์เกี่ยวกับไม้กวาด
ผมเห็นแล้วครับครูครับผมเห็นแล้วครับเมื่อกี้
รูปอะไรรูปอะไร ไม้กวาดสะกดพร้อมกันตัวแรก B พูดตาม R W M อ่านว่า broom พูดสิ broom แปลว่า ไม้กวาดเอาใหม่ตัวแรก
บี
B R W M broom แปลว่า
ไม้กวาด
ไม้กวาด very good วันนี้จะมีวิทยากร
ไม่
ที่เป็นผู้ปกครองของเพื่อนๆในห้องเรานี่แหละ
สี่
ทั้งหมดกี่คน
สี่คน
สี่คนจะมาพาเด็กๆทำไม้กวาดทางมะพร้าววันนี้เดี๋ยวคุณครูนะคะขอเชิญท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านออกมายืนท่านด้านหน้าเลยค่ะขอเสียงปรบมือเลยค่ะเด็กๆสังเกตดูมีกี่คนคะเด็กๆมีสี่คนเป็นผู้ปกครองของเพื่อนๆในห้องเรานี่แเด็กๆอยากรู้จักชื่อหรือยังคะ
สี่คน รู้แล้วรู้แต่แม่แบบทุกคนเลย
เดี๋ยวคุณครูจะให้ผู้ปกครองหรือว่าท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านนะคะแนะนำตัวเองให้เด็กๆรู้จักก่อนเลยค่ะขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่น้องบิวนะคะ สมหมายป้อมอาสาค่ะ
พ่อน้องบิวประสิทธิ์แก้วเนตร
คุณพ่อน้องบิวปรบมือค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน
ส วัสดีค่ะ
คุณยายน้องเหนือจ้า คุณยายน้องเรียนนายบัวก่อนจ้า
จ้าปรบมือเลย สวัสดีค่ะ แม่น้องเบนค่ะ คุณแม่น้องอะไรนะคะ คุณแม่น้องบิวตี้คนที่สองคุณพ่อน้องอะไรคะ บิวตี้คนที่สามคุณยายน้องอะไรคะ คุณยายน้องเหนือและคนที่สี่คุณแม่น้องอะไรคะ คุณแม่น้องเบนวันนี้วิทยากรทั้งสี่ท่านจะมาพาเด็กๆทำไม้กวาดทางมะพร้าวให้เด็กๆตั้งใจดูตั้งใจฟังคุณครูจะแบ่งกลุ่มให้เด็กๆออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง มีคุณแม่บิวตี้เป็นหัวหน้ากลุ่มแหม กลุ่มที่หนึ่งนะสิบคนกลุ่มที่หนึ่งสิบคนกลุ่มที่สองสิบคนมีคุณยายน้องเหนือเป็นหัวหน้ากลุ่มกลุ่มที่สอง และกลุ่มที่สามเก้าคนเพราะว่าห้องเรามีแค่ยี่สิบเก้าคน คุณแม่น้องเบนเป็นหัวหน้ากลุ่ม เดี๋ยวขออนุญาตมอบไมค์ให้ท่านวิทยากรคุณพ่อน้องบิวตี้เลยนะคะ
อันดับแรกเราต้องทำด้ามมันก่อน หาไม้ไผ่มาตัด แล้วก็มาทำเป็นด้ามไม้กวาดก่อน
เป็นเป็นกับ
อย่างที่สอง
อย่างที่สองอย่างที่สอง
เราต้องไปหาทางมะพร้าวนี่ เอามาเหลา เหลาแล้วจะมาทำอย่างนี้ที่จะเป็นไม้กวาด
เหมือนจัง
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ทางมะพร้าว
ทางมะพร้าว
รู้ไหมอะไรนี่
ลวด
เอามาทำอะไรลวด
ไม้
ลวดเอามามัดไม้กวาดนี่อย่างที่สี่ อย่างที่สี่เป็นเชือกเส้นใหญ่ไหมเชือกนี่ ทำให้มันเป็นเส้นเล็กมันถึงจะถักได้
ตอนแรกมันเป็นเส้นใหญ่ก่อนใช่ไหมคะเด็กๆทีนี้เส้นใหญ่เกินไปมันจะถักยาก
อ่า มันทำไม่ได้
เราต้องตัดให้มันเป็นเส้นเล็กๆ
ต้องตัดให้มันเป็นเส้นเล็กก่อน
เราต้องใช้เส้นเล็กๆแบบนี้ แต่คุณพ่อน้องบิวเอาแบบใหญ่มาให้เราดูเฉยๆเดี๋ยวตอนทำเราจะรู้
เดี๋ยวตอนทำจะรู้ว่ามันทำขนาดไหน
สี่แล้วนะสี่แล้วนะ ทำให้ได้นะเดี๋ยวคุณครูจะมีทดสอบตอนสุดท้าย
ตะปูตะปู
นี่อันนี้ลวดนี่ แต่ก่อนมันเป็นก้อนเราต้องมาตัดอย่างนี้ก่อนมันถึงจะทำได้
ตอนแรกมันเป็นม้วนใหญ่ๆแบบนี้เรามาตัดเป็นอันเล็กๆแบบนี้
อ่า ตะปู
ตะปู
ตะปูนี่
ตีปูไม่ได้
ตะปูเวลาเราถักไม้กวาดเสร็จเราต้องใช้ตะปูต่อ แล้วก็ใช้ลวดอันยาวๆหนาๆมันถึงจะเป็นด้ามไม้กวาด ใช้ด้ามละหนึ่ง หนึ่งอัน
หนึ่งอัน ตะปูหนึ่งอัน
ต่อไม้กวาดด้ามหนึ่ง
ต่อไม้กวาดหนึ่งด้ามไม่ต้องใช้เยอะไม่ต้องใช้เยอะ เดี๋ยวให้หัวหน้ากลุ่มออกมารับอุปกรณ์ไปที่กลุ่มตัวเองเลยค่ะ หัวหน้าออกมารับเลยค่ะ
นี่นี่จับทางมะพร้าวแยกออก จับออกอย่างนี้นี่
ไม่แย่งกันไม่แย่งกัน เอาทำด้วยกันจับแยกด้วยกัน
ว่าหัก
จับแยกด้วยกัน
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
จับแยก
แล้วก็เชือกเชือกนี่เข้ามานี่ สอดเชือกเข้าตรงกลางอ่ะ
เอาสอดเชือกนะสอดเชือก
สอดข้างล่างขึ้นไปสอดข้างล่างขึ้นข้างบน อ่า
ครับ
สอดเข้ามาตรงนี้อีกอ่าสอดเข้ามาทางใต้ทางทางใต้
ได้ครับ เออนั่นแหละลูก โอ้สุดยอดเลย
ทางใต้ นี่ทางใต้ สอดทางใต้เออ
โอ้
ทำทุกคนไม่ทำทุกคน สอดเข้าในนี้บ่าสอดเข้าในนี้ สอดเข้าใต้เชือก
เร็ว
จับขึ้นมา มาใส่นี้มาทางใต้ ทางใต้เออต่อไปตรงนี้เออไป เอามากอดตรงนี้บ่ะเออไป เอ้าไปอยู่ซะ คือ อ้าวซอยอีก ใครจะซอยบ้าง
อ่ะคิวลูกอ่ะคิว
ได้บ่ เดี๋ยวไปดึงนะเดี๋ยวแม่สอนให้ อ่ะดึงขึ้นมาก่อน ดึงดึงปลายขึ้นมา เออดึงปลายขึ้นมาเออ
สวยไหม แล้วตัดทำไม
สวยครับ อายกมือหนึ่งสองสาม อ่ะเป็นเทนตัดทำไมคะ ตัดให้มันเป็นอะไรคะ
มันเป็นอะไรนี่สวยไหม
ให้มันสั้น
สวยไหมนี่
สวยไหมคะ อ๋อให้มันเท่ากัน ถูกต้องถูกทุกคนเลยไม่มีใครผิด
ของใคร ของใครไม่กวาดดาวนี้ของใคร
หลังจากที่เด็กๆทำไม้กวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะให้แต่ละกลุ่มออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังหรือว่านำเสนอไม้กวาดที่ตัวเองทำนั่นเอง เช่นกลุ่มที่หนึ่งทำไม้กวาดด้ามที่หนึ่งใช่ไหมคะ ก็ออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าไม้กวาดของตนเองมีลักษณะเป็นยังไง มันมีด้ามสีอะไร มันมีทางมะพร้าวเป็นแบบไหน มัดลวดแบบไหนนะคะ กลุ่มที่สองก็ออกมาเล่า กลุ่มที่สามก็ออกมาเล่าให้คุณครูฟังได้ไหมคะ
ไม้ไผ่มามามาใส่กับ เฮ้ยอย่าแย่งพวก
อ๋อเอาไม้ไผ่มาใส่ ก้านมะพร้าวแล้วก็มัดมัดมัดแล้วก็ยังไงต่อ
อามาแย่ง
ตอกตะปูแล้วก็
ใช้ลวดมา
ใช้ลวดมัดเก่งมาก
แล้วก็ตัดให้มันสั้น
อ๋อแล้วก็ตัดให้มันสั้นแค่นั้นใช่ไหมคะ
ก็ยังต่อ
และทีนี้ตอนระหว่างที่เราทำไม้กวาดเด็กๆเกิดปัญหาอะไรบ้างเจอปัญหาอะไรบ้างตอนที่เราทำไม้กวาดอยู่
ไม่
เจอปัญหาไหม
ไม่
เอาไม่มีปัญหาในการทำเลยเหรอ
นี่
มีไหมกลุ่มนี้ อ๋อไม่มีไม่เป็นไรอ่ะปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งค่ะอาเชิญ
เราอยู่เรา
อ่ะกลุ่มนี้ ตัวเองทำไม้กวาดของกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างคะ อยู่ตรงโต๊ะ อ้าวเฮียบอกมีลวดมีอะไรอีก มีไม้ไผ่ มีก้านมะพร้าวมีอะไรอีกตะปูตะปู แล้วขั้นตอนการทำทำยังไงบ้างกลุ่มนี้ ฮะ มีลวดทำยังไงบ้างเอาอะไรมาทำกับอะไร เอาไม้ไผ่เอาไม้ไผ่มาแล้วก็เอาไม้ไผ่มาแล้วก็
เอาการมา
เอาก้านมะพร้าวมาใส่ไม้ไผ่แล้วทำยังไงต่อคะเบนเทน
เอาเหล็กมาใส่
เอาเหล็กมาพัน อะไรอีก เอาเชือกมามัดมาสานใช่ไหมคะระหว่างที่เด็กทำไม้กวาดเกิดปัญหาอะไรบ้างครูแพรเห็นอยู่ปัญหามันอยู่ตรงไหนเกิดปัญหาอะไรในการทำไม้กวาด
เจ้าสัว
อ่ะเจ้าสัวเป็นอะไร
เจ้าสัวร้องไห้
เจ้าสัวร้องไห้เพราะอะไรเจ้าสัวถึงร้องไห้
ผมกำลังผมกำลัง ผมกำลังจะเอา
อ๋อ
ไม้ไม้ไปทิ้ง
เจ้าสัวกำลังจะเอาไม้ไปทิ้งแล้วพอเจ้าสัวร้องไห้ปัญหาคือเจ้าสัวร้องไห้
แม็ก
ทีนี้เด็ก
แม็กกี้ก็มาแย่
ๆแย่งกันกับแม็กกี้และเด็กๆแก้ปัญหากันยังไงพอเกิดปัญหานี้ขึ้นเด็กๆแก้ปัญหากันยังไงคะ ไม่น่ารักนั่นแหละเด็กๆทำยังไงให้เจ้าสัวหยุดร้องไห้แก้ปัญหายังไง
ขอโทษ
ขอโทษเพื่อนแล้วยังไงอีกคะ แล้วก็รักกันใช่ไหมคะหมดหรือยัง เก่งมากอุ้ยกลุ่มนี้เยี่ยมมากอาเชิญกลุ่มที่สามทำไม้กวาดนำเสนอผลงานตัวเองสิคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ต่อค่ะ
ตอกตะปูอะไรอีกคะเปียโน
มัดมือมัดลวด
ได้มัดลวดเอาไม้ไผ่มาทำอะไรอีก
แล้วก็
ตัดทางมะพร้าวมาทำอะไรกัน แล้วก็เชือกไม้กวาดของหนูมันมีลักษณะเป็นยังไง
มีไหม
ฮะ มีไม้มาทางมะพร้าวมีสีเขียวมีอะไรอีกคะ หลังจากที่เพื่อนๆออกมานำเสนอผลงานแล้วจะพาเด็กๆสรุปสรุปเลยนะว่าจากที่เราทำไม้กวาดมาทั้งหมดของวันนี้อุปกรณ์ มีอะไรบ้างในการทำไม้กวาดใครจำได้หนึ่ง เอาเอาอันใหญ่ๆก่อนหนึ่งอะไร ไม้ไผ่สอง เอาอันใหญ่ๆก้านมะพร้าวสาม ลวดสี่เชือก เชือกสามห้า หก ค้อนทำยังไงไม้กวาดเราทำยังไงขั้นตอนที่หนึ่งเราเอาอะไรมาใส่อะไรเอาไม้ไผ่มาใส่อะไร เอาใบมะพร้าวมาใส่ไม้ไผ่แล้วใช้อะไรต่อไป เชือกอีกลำสานใช่ไหมลูกสอดขึ้นสอดลงสอดขึ้นสอดลงสานสานสานไปเรื่อยพอสานเสร็จทำอะไรต่อเอาตะปูมาจึ๊บ เด็กๆจับค้อนจับค้อนมาจับค้อนแล้วก็มาทำยังไงตอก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 แล้วก็เป็นไม้อะไรเอาลวดไอ้ลวดใช่ไหมกวาดแล้วก็มัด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 เสร็จแล้วยังไงต่อ อ๋อแล้วก็ใช้เลื่อย ตัดให้มันอะไร ให้มันสั้นให้มันสวยงามแล้วจากนั้นใช้อะไรคะยางไม่พอมาทาสีดำ อ๋อแล้วก็กรรไกรตัดอะไรลูก เยี่ยมมากทุกคน วันนี้นะคะเด็กๆได้ความรู้เกี่ยวกับไม้กวาดเยอะไหมคะ สามารถไปทำเองได้หรือยัง ทำได้หรือยัง อ่าตอนนี้เราทำไม้กวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ววิทยากรของเราก็จะกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วเราจะทำยังไงดีคะเราจะทำอะไรก่อนจะลาจากกัน อ้าวนิ้วมือนั้นแสนวิเศษมีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่างชูห้านิ้วออกมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างกายเป็นดอกบัวตูมเอาขอบคุณครับพร้อมกันหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับท่านวิทยากร สำหรับการสอนทำไม้กวาด ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ปกครองทั้งสี่ท่านนะคะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะ คุณครูแพรและนักเรียนชั้นอนุบาลสามโรงเรียนบ้านถ่อนต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีและขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย